Hello อัสเบอร์ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์บาบี้ชิสานะจ๊ะ ช่องอันดับหนึ่งของการดึงแฟนเก่ากลับมา การแก้ไขปัญหารักสามเศร้า แล้วก็การแก้ไขปัญหาเรื่อง twin flame นะ ส่วนใครที่แบบอาจารย์ถามอาจารย์ว่า แล้ว soulmate อาจารย์ไม่รับแก้ไขปัญหาหรอ จริงๆ soulmate ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ <laughs> soulmate ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ twin flame มันปวดกระบาลนะคะ แฟนกงแฟนเก่าอะไรที่ยากๆในเรื่องของความรัก อยากจะรู้ ชัดเจนไปดูหลายที่ก็แล้ว คอนเซปต์เดิมค่ะ เราไม่เลี้ยงไข้1,000,000%นะ แต่ ใครที่อยากดูนะคะ ใครที่อยากดูดวงอยากปรึกษาจะ แนะนำให้มาตอนนี้นะคะ ไม่เคยลด 50% นี่คือครั้งแรก อู้นั่นไง ครั้งแรกและครั้งเดียวนะคะ ที่ลดถึงขั้น 50% นี่คือไม่ได้อะไรเลย ในเดือนแห่งความรักนี้รีบๆเลขเข้ามาเลยนะทุกคน ใครที่อยากจะตุน อยากจะจองเอาไว้ได้เลยนะคะ ลด 50% นะคะ โปรอัดคลิปกับโทรคุยเนาะ ใครที่สนใจ ส่วนวันที่ 16 17 นี้ใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีนะคะ ก็เรียนได้เนาะ เครื่องรางยังขายเหมือนเดิมนะคะ น้ำหอมเสน่ห์ น้ำมัน เดี๋ยวถ้ามีน้ำหอมเข้ามาเดี๋ยวค่อยโปรโมทอีกทีหลัง น้ำหอม น้ำมัน นะคะ ใครที่สนใจก็ ค่อยทักมาได้นะจ๊ะ นะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลยที่รัก คลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไร Random Reading ค่ะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคะคลิปนี้ Random Reading ขอพลังงานไพ่ด้วยค่ะ King of Swords The Sun 5 ดาบ 5 ไม้เท้า Queen ถือถ้วย 6 เหรียญ 5 เหรียญ 10 ถ้วย 10 เหรียญ โอเค ขอพลังงานไพ่ขยายค่ะ อย่าลืมนะคะทุกคน ใครที่อยากเรียนไพ่ยิปซีนะ ตอนนี้นะคะ 5 คนแรก จะได้โปรราคาลดนะคะ พิเศษไปเลยนะ ลด 3,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจ อยากได้ราคาลด 3,000 บาทก็มาสมัครกันก่อนได้เลยนะคะ 5 คนแรกเท่านั้น ไพ่อยากจะบอกอะไร พลังงานในอดีตละกัน คุณกับเขาอ่ะมันเหนื่อยกันมาเยอะแล้ว ในความรักครั้งนี้มันขึ้นชัดเจนเลยว่ามันเป็นรักตัวเลือกนะคะ มันเหนื่อยนะตรงนี้บี้มองว่าอาจจะเป็นตัวคุณนะที่เหนื่อยเพราะว่า เหมือนคุณอาจจะ ให้โอกาสนะคะ ให้ความรักก็แล้ว ให้ความอบอุ่นให้ความยุติธรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ คุณรู้สึกว่า มันไม่เติมเต็มเขาอะคือ เป้าหมายในความรักระหว่างคุณกับคนคนนี้ไม่ค่อยเหมือนกัน สิ่งที่คุณ มองหาหรือสิ่งที่คุณต้องการนะคะอาจจะเป็นความรัก ความสัมพันธ์ที่ มันเป็นครอบครัวนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง ถ้าเราคิดที่จะรักใครสักคนหนึ่งเราควรที่จะ stable มั่นคงหยุดกับคนคนนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่า เราตัดสินใจเลือกไปแล้วอ่ะก็เราเลือกคนคนนี้แล้วเราก็ต้องหยุดที่คนคนนี้อันนี้คือสิ่งที่แบบ มันเป็นเรื่องปกติอะของความรักที่คนอื่นเขาก็มองกันว่ามันเป็นธรรมดาถูกปะ แต่กับคนเนี้ยเขายัง ไม่พร้อมที่จะหยุดแล้วก็อยากจะคุยไปเรื่อยๆนะคะอยากทำตัวบริหารเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยเพราะ ต้องยอมรับนะคะในเสน่ห์ของเขาว่าเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ ก็อยากบริหารเสน่ห์ไปอยากคุยไปอะไรแบบเนี้ยนะคะอยากแบ่งความรู้สึกให้กับใครหลายๆคนนะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยเหนื่อยและเหนื่อยจริงๆเหนื่อยกับ การให้อภัยนะคะเหนื่อยกับ การที่จะต้อง มาทนอะไรแบบเนี้ยอยู่ล่ำไป โดยที่มันไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะคะเพราะว่ามันมีไพ่5ถ้วยขึ้นมาเนี่ยบี้รู้สึกว่า มันต้องเป็นหลายครั้งละ ความอดทนกูเริ่มจะหมดแล้ว ไม่สำนึกสักทีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็โดยส่วนนี้บี้มองว่าคุณค่อนข้างที่จะ เหนื่อยแล้วก็ ไม่รู้ว่าการพยายามของเราเพราะ วันหนึ่งคุณหวังว่าเขาจะเปลี่ยน นั่นแหละคือสิ่งที่คุณ คิด ใช่ไหมนึกคิดว่าแบบเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ จะคิดได้ <coughs> วันหนึ่งเขาก็จะเปลี่ยนแต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ยังไม่เปลี่ยนอะไรอย่างนี้นะคะ เอามาไปกันต่อนะจ๊ะ แล้วยังไงต่อ เจ็ดดาบ คือบางทีอ่ะคุณไม่ได้โง่นะ คุณแค่รู้สึกว่า ถ้าวันหนึ่งเนี่ยกูหมดความอดทนเมื่อไหร่นะกูไปแน่แต่ก็ไม่รู้ว่าความอดทนของฉันจะหมดเมื่อไหร่เพราะรู้สึกว่าเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงเสียดฟ้าเหลือเกินนะคะ บางทีคุณก็รำคาญตัวเองเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบเป็นคนที่อดทนในเรื่องของความรักขนาดนี้ อะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่ว่า คุณอะเป็นคนแบบ เอาจริงคุณเป็นคนที่รับ ขอโทษนะอาจารย์เป็นคนพูดตรงรับความตอแหลของคนไม่ได้ ความโกหกเจ้าชู้อะไรเงี้ยคือจริงรับไม่ได้หรอกแต่ คือใจมันดื้อดึงอะนะคะขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง ก็ใจมันดื้อดึงให้ทำยังไง คือเรารักเขาแล้วเราก็ไม่อยากจะเสียเขาไปเนาะมันเป็นเชิงจิตวิทยาค่ะอาจารย์สอนจิตวิทยาอาจารย์รู้ เหมือนเราลงทุนกับอะไรสักอย่างแหละ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอดทนเพื่อคนคนนี้มาเยอะนะคะ เราก็ คาดหวังสูงให้คนคนนี้นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือสักวันหนึ่งเขาจะ จบนิสัยแบบนี้มันอาจจะแบบเฮ้ยเขายังเด็กอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเราคาดหวังไง ว่าวันหนึ่งเขาจะแบบ เขาจะเลิกนะคะทำสันดานนี้ เลิกเจ้าชู้เลิกตอแหลหรืออะไร แต่ มันไม่ เป็นอย่างที่เราหวังไงแล้วแต่เราก็รู้สึกว่าเราอะ ทุ่มเทแล้วก็ ลงทุนกับคนคนนี้มาสักระยะหนึ่งจะให้เราแบบ ถ้าเราเลือกที่จะ give up เลือกที่จะตัดใจหรือเลือกที่จะแบบจบกับเขาง่ายๆอ่ะมันก็ ง่ายเกินไปอ่ะเรารู้สึกว่าเอาแล้วสิ่งที่เราอดทนมาโดยตลอดอ่ะ สิ่งที่เราพยายาม มันก็ไร้ความหมายนะสิถูกปะ <coughs> ดังนั้นเราเลยเลือกที่จะแบบ ไม่ตัดจบอ่ะยังอดทนไปต่อแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างถึกทนระดับหนึ่ง แต่วันหนึ่งคุณตั้งเป้าหมายกับตัวคุณเอง ไว้เลยอะว่า ถ้าวันหนึ่งฉันไม่ทนแล้วฉันจะไป แต่ไม่รู้ว่าไหนไง ไม่รู้ว่าไม่ทนกี่โมงใช่ปะ แล้วคุณเป็นคนค่อนข้างสู้ชีวิตนะแบบสู้สุดอดทนสุดพยายามสุดความรักทุกครั้งที่คุณเคยมีเนี่ย บอกเลยว่าคุณเนี่ยเป็นอีสีทนได้สุดๆคุณประคับประคองให้เต็มที่ที่สุด จนกว่าแบบมันจะหมดจริงๆอ่ะ แต่คุณเป็นอย่างเงี้ยทุกคนนะคะไม่ใช่แค่เขาคนเดียวแต่กับคนคนนี้คุณอาจจะทนได้มากสุด ก็หลายครั้งนะที่คุณจับได้ว่าเขามีใคร ไม่ใช่ว่าไม่เคยเลิกไม่ใช่ว่าไม่เคยตัดใจเคยแล้ว สุดท้ายกลับไปตายหลังจ้า เขาตอแหลมาพูดดีๆใส่หรือ ทำดีเข้าหน่อยอ้าวใจอ่อนอีกแล้วกลับไปเหมือนเดิมนะคะเพื่อนคนรอบข้างอะไรเอ่ยเป็นหมาหมด ไม่ใช่ไม่เคยตัดเคยแล้ว แต่แบบ ทุกครั้งที่เขากลับมา หรือแบบ แสดงท่าทีว่าเอ้ยเราสำคัญอย่างนั้นอย่างนี้ กลับไปจ้า เหมือนเดิม ใจอ่อนเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีประโยชน์เลยที่ใจขงใจแข็งมาทั้งหมดนะคะ ต่อให้เขาหลอกก็เต็มใจให้หลอก แล้วก็รู้ด้วยว่าคนคนนี้เขาแบบเห็นแก่ตัวเนาะเขารักตัวเองที่สุดอะ เขาไม่ได้รักเราจริงขนาดนั้นหรอเขารักตัวเองที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้นะรู้หมดแต่อดไม่ได้ไง เราเองต่างหากที่ไม่ปล่อยแล้วก็ไม่ปล่อยวางจากคนคนนี้แบบยังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตอะ ลึกๆก็อยากเอาชนะด้วย อยากแบบอยากเป็นคนนั้นน่ะแบบอยากให้เขาแบบยังรักเราแบบไม่อยากให้เขาไปไหนอะไรแบบเนี้ยอยากให้มันไปถึงจุดสูงสุดที่เราต้องการแบบการแต่งงานการมีครอบครัว อะไรที่มันแบบเป็นจริงเป็นจังในความสัมพันธ์ขนาดนั้นอะ อยากนะคะอยากให้มันไปถึงจุดนั้น เก้าดาบ อยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีในเรื่องของความมั่นคงได้แล้วนะคะ แต่ลึกๆก็บางครั้งมันก็ย้อนแย้งกับตัวเราเนอะว่าเฮ้ยเราจริงๆเราจะเอาคนแบบนี้แบบ มาเป็น หัวหน้าครอบครัวเราจริงๆหรอแบบเขาจะดูแลลูกเราได้หรือเขาจะดูแลตัวเราได้จริงๆหรอบางครั้งก็แอบย้อนแย้งนะคะแต่ก็ คุณก็ยังตัดสินใจที่จะทำตามหัวใจของคุณเองโดยการที่แบบ อยากไปต่ออ่ะอยากไปให้มันสุดอยากจะรู้ว่า สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เด็กถือเหรียญ9เหรียญ ไพ่เวรกรรม ไพ่คุย บี้ว่าในท้ายที่สุดแล้วอ่ะคุณอาจจะตัดสินใจที่จะเป็นโสด ไม่รู้สิ คุณอาจจะไม่ได้รอให้คนคนนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็ได้ในท้ายที่สุดอ่ะ คือ อย่างที่บอกไปอะเนาะวันหนึ่งอะ คุณจะ ทนให้สุดแล้วคุณจะหยุดได้เองเพราะไพ่ขึ้นมาว่าเดี๋ยววันหนึ่งอะคุณจะเจอคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาฮิวใจคุณ เข้ามาแบบ ดามใจคุณอะ หมายความว่าอะไร เดี๋ยวมันจะมี คนที่แบบ ที่คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ให้เราไม่ได้แบบคนคนนี้เดี๋ยวมันจะมีอีกไม่นานคุณจะเจอคู่อันนี้บี้การันตีที่ไม่ใช่คนนี้นะ คุณจะเจอคนคนนี้เข้ามาแล้วคุณจะแบบ คุณจะเท อีคนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยเลยอีคนที่เจ้าชู้ตอแหลเลยเนี่ยคุณจะเทเลยแล้วคุณจะรู้สึกว่าโอ๊ยดีแล้วที่กูเลิกกับมึงไปคุณได้เจอความรักที่ดีกว่าจริงๆแบบคนที่เป็นคู่ของคุณอะกำลังจะมาแล้วมาแน่นอนพอมาพวกคุณทิ้งอีนี่เลย การันตีอาจารย์การันตีใครที่อยากให้แบบ คลิปนี้เป็นของเราอยากให้พลังงานนี้เป็นจริงแบบโฮ้ยกูแบบโกรธทนกับอีนี่มานานแล้วแบบประสาทกูจะแดกแล้วคือแบบอยากออกจากตรงนี้แล้วเนี่ย บอกเลยนะคะแนะนำเลยตัดมันออกไปนะ ใครที่อยากปรึกษา add ไลน์เลยนะคะบาบี้ปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะใครที่ add มาใหม่ดูดวงฟรี1คำถามตามกติกาเนาะ มีแน่นอนเนื้อคู่มาแล้วคือคู่แท้จริงๆคนเราอ่ะมักจะเจอคนที่มันไม่ใช่อ่ะก่อนนะแล้วถึงจะเจอคู่ที่แท้จริงแล้วเราจะรู้เลยว่าอะไรที่เราไม่ชอบอ่ะแล้วแบบวันหนึ่งอ่ะคุณจะรู้สึก appreciate หรือว่ารู้สึกขอบคุณโลกใบนี้ที่แบบเอ้ยฉันได้เจอคนคนนี้แล้วอ่ะ ผัวที่ดีคือผัวใหม่นะคะเมียที่ดีคือเมียใหม่คุณจะทิ้ง อีคนที่คุณเว่นเวอร์ออกไม่ได้อดทนจนหยดสุดท้ายทุกคนน่ะ อาจารย์ให้คำปรึกษาเรื่องของ soulmate twin flame อยู่แล้วเนาะ คนที่จะมาเจอคู่จริงๆอ่ะมักจะเจอเหตุการณ์ความรักที่ เลวทรามต่ำช้ามาก่อนแล้วคือมันจะเป็นความรักที่แย่ที่สุดอ่ะ คุณจะได้เจอความรักที่แย่ที่สุด ก่อน ก่อนที่คุณจะได้เจอความรักที่เป็นคู่ที่แท้จริงนะ ซึ่งหลายๆคนน่ะมาแก้กรรมกับอาจารย์ คืออย่างตัวเคสของอาจารย์เองอะอาจารย์แก้กรรมแล้วได้เจอ twin flame ของตัวเองเลยจริงๆ มันเลยทำให้แบบ คือเข้าใจหลายๆอย่างแล้วก็ ขอบคุณตัวเราเองที่ เรา ได้แก้กรรมตั้งแต่อายุยังน้อย ลูกศิษย์อาจารย์หลายคนคือ ทำแล้วนะคะแก้กรรมไปเยอะกันมาก บางคน อาจจะได้เจอคู่แล้วจริงๆแต่ว่าแบบมันยังมีกรรมร่วมกันมันก็ยังไม่ได้คู่กันสักทีอ่ะก็มีอ่ะ บางคนก็อาจจะแก้แบบทั้งแฟนแล้วก็ทั้งตัวเราไปด้วยอะไรเงี้ยอย่างของตัวอาจารย์เองก็มีโอกาสที่ได้ไปแก้แล้วก็ได้เจอ twin flame จริงๆซึ่งแล้ววันนี้ก็เลยเข้าใจว่าแบบ เวลาที่คุณได้เจอคู่ของคุณจริงๆนะบี้บอกเลยว่า คุณจะรู้สึกว่าแบบความรักที่ผ่านมามันไม่ได้มีผลอะไรในชีวิตของคุณเลยคุณจะรู้สึกว่า คุณจะเข้าใจลึกซึ้ง ถึงอะไรหลายๆอย่างในชีวิตอะแล้วคุณก็จะแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ย คือ ถ้าใครไม่เจอจะไม่รู้อะ แต่ขออย่างเดียวนะสิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนทุกคนเลยนะ อย่ามโนไปเองหรืออย่าคิดไปเองว่าคนคนนี้คือคู่ของเราโดยที่แบบ ไม่มีผู้เชี่ยวชาญหรือว่ามีคนที่แบบมาเช็คพลังงานให้เราจริงๆอะเพราะอย่างตัวอาจารย์เองอะกว่าที่อาจารย์จะ confirm ว่าแบบเฮ้ยคนนี้คือคู่ของเราอะ เชื่อไหมอาจารย์แบบ ค้นหาคำตอบอะ ใช้ระยะเวลานานมาก ถึงจะ confirm เพราะบางครั้งอะ เราคิดว่ามันมีนะเขาเรียกว่า false twin เราคิดว่าคนนี้เป็น twin ของเราแต่สุดท้ายเขาไม่ใช่อ่ะก็มีนะคะ ก็ลองปรึกษาไม่จำเป็นต้องปรึกษาอาจารย์ 100% ก็ได้ปรึกษาใครก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นของอาจารย์อาจารย์แค่ confirm ว่าอาจารย์ จะไม่เลี้ยงใครแล้วอาจารย์จะแบบพูดถ้าใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่อาจารย์จะไม่แบบถนอมน้ำใจใครอ่ะ get ปะ เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบคนเนี้ยเอาใจลูกค้าไม่นะคะอาจารย์จะเป็นอย่างนั้นถ้าอยากได้ความจริงใจแล้วอยากได้แบบตัวจริงจริงๆอ่ะในเรื่องของความรักนะก็ลองปรึกษาอาจารย์ได้แต่บอกเลยว่าเวลาที่คุณได้เจอคู่ของคุณเนี่ยมันฟินมากแล้วคุณจะได้คำตอบเลยว่าแบบ ที่ผ่านมามันไม่ใช่เพราะอะไรไอ้ที่ความรักที่คุณแบบพยายามมาทั้งชีวิตอะแล้วมันไม่ work อะมันเป็นเพราะอะไรอะ วันหนึ่งคุณจะเข้าใจเลยว่าแบบอ๋อความรักที่มันเป็นคู่อะมันเป็นแบบนี้แล้วบี้จะบอกอย่างหนึ่งเลยนะว่าคู่อะของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด มันอาจจะไม่ใช่คนที่เราแบบ เคยวาดฝันด้วยซ้ำนะ จริงๆนะบางคนมาในรูปแบบนั้นจริงๆซึ่งบี้เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบ คู่ของเราไม่ได้เป็นคนที่เราแบบคิดไว้อะนะดังนั้นอยากตรวจสอบคู่ก็ตรวจสอบได้นะ ก็ยินดี congratulation กับคนที่ได้คลิปนี้ด้วยละกัน เพราะว่า คุณจะได้หลุดพ้นจากพลังงาน toxic หรือคนที่คุณแบบคาดหวังว่าเขาจะดีอะ <laughs> แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่คู่ของคุณ เดี๋ยวคุณจะหลุดออกไปแล้วคู่ของคุณจะมา คลิปเนี้ยคือดีมากจริงๆ นานๆทีจะมีพลังงานที่แบบ positive ในช่องของอาจารย์นะ ดังนั้นใครที่ได้คลิปนี้ไปอย่าลืม manifest ด้านล่างขอให้คลิปนี้เป็นของเราด้วยนะคะ ใครที่มีน้ำมันน้ำหอมเนี่ย ก็ manifest ตามที่อาจารย์สอนนะคะ แล้วมันจะเป็นผล ใครยิ่งมีน้ำมันน้ำหอมเนี่ย อาจารย์บอกเลยว่ามันจะได้ผลนะคะ คูณ 10 คูณ100เท่าจริงๆนะคะ มาดู Romance Angel ค่ะนางฟ้าอยากจะบอกอะไร ยินดีด้วยคนที่เข้ามาดูคลิปนี้บุญสัมพันธ์ของเราเนี่ย จึ้งมาก นี่ไงไพ่ soulmate ขึ้นมา trust ขอให้คุณเชื่อว่าคุณน่ะมีเนื้อคู่ของคุณจริงๆ นะคะ Honeymoon it's safe for you to love โอ้โห คุณขอแค่คุณเปิดใจ คุณจะรู้สึกปลอดภัยจริงๆ make the effort มันไม่ได้ง่ายค่ะ การที่เราจะเจอเนื้อคู่มันไม่ได้ง่าย แต่มันมี ขอให้คุณเชื่อว่าคุณจะได้เจอมันเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่บอกเลยว่าต้องแก้กรรมก่อน เพราะว่า มันคือถ้าเราไม่แก้อะมันก็มีโอกาสได้เจอแต่มันจะช้าค่ะ ลัคนาราศีอะไรที่มีเกณฑ์ต่อชาวกองนี้ หูใจฟูมากคลิปนี้ เมถุนขอให้มีลัคนาราศีของบาร์บี้ด้วยเถิด พฤษภนะคะ มีกุมนะ มีพิจิกนะคะ แล้วก็มีกัน ก็มีลัคนาบี้อยู่นะ <laughs> เข้าข้างตัวเอง ฉันอยากได้คลิปนี้เป็นของเรา มาดูข้อความที่เนื้อคู่เราอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขาค่ะ มันจะออกมาดีไหมนะ ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา หุย อาจจะเป็นคนที่เคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า รักเธอมากอยากบอกให้เธอรู้ ใครเนาะ ฉันกลัวจะเสียเธอไปว้าเป็นคนเก่าหรือเปล่าเนี่ย แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นด้วยตัวของมันเองทำไมเขินจังอะ ฉันทำอะไรรังเกียจเธอ คืออันนี้ก็จะดีใจดีไหมนะ อันสุดท้ายค่ะหลับตาค่ะใดก็เห็นกันอุ้ยเขาค่อนข้างหลงเราจริงๆนะ เนื้อคู่ของเรานี่หลงเราจริงๆเนาะขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะสาธุ99นะคะ โอเคเราไว้เจอกันนะทุกคน ใครอยากเช็คพลังงานนะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นลด 50% ภายใน เดือนกุมภานี้เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดคิวเดือนกุมภา เต็มแล้วนะคะ พี่ขออนุญาตปิดทันทีนะคะ อาจจะไม่ถึงสิ้นเดือนนะ เราไว้เจอกันค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ